สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 356 นะคะ เป็นวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2568 ค่ะ EP นี้มี 2 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึง 4 นะคะ รายการละ 400 บาทค่ะ ส่วนรายการที่ 5 ถึงรายการที่ 31 รายการละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 ถึงรายการที่ 31 รายการละ 300 บาทนะคะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินค่ะ ปลายทาง 1 รายการน้องขออนุญาตนะคะ บวกค่าจัดส่งนะคะ 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปน้องจัดส่งให้ฟรีทุกบ้านค่ะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ สะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกเลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ เบอร์ติดต่อพูดคุยเจรจากับน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 087 626 2939 ค่ะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ฟังไม่ทัน ฟังไม่ชัดเจน น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะคะพี่ๆนะ น้องฝากนะคะ ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกๆท่านนะคะ รับชมกันดูก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ ชอบรายการไหนนะคะ อย่าลืมเลยนะพี่นะ แจ้งหมายเลข EP 356 ให้น้องด้วยนะ จะได้ไม่ผิดพลาด EP ไม่ผิดพลาดรายการนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่ 1 นะคะ ขออนุญาตซูมค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 1 พระปิดตาองค์นี้ 400 บาทค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ ใต้ฐานค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ 400 บาทนะคะ ปู่ไข่องค์นี้นะคะ รายการที่ 2 ค่ะ นี่ค่ะ มีรอยจารรอยยันนะคะ ชัดเจนค่ะพี่ๆ องค์นี้รายการที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ2503ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 เป็นต้นไปราคา 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 เป็นต้นไปราคา 300 บาทนะพี่นะ นี่ค่ะ องค์นี้ค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระปากน้ำเก่าๆเลยค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระปากน้ำค่ะ 300 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 6 ค่ะพี่ๆ หลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ ขออภัยนะคะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 ค่ะ ใต้ฐานค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 8 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรค่ะ 2517 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านข้างค่ะ ใต้ฐานนะคะ องค์นี้รายการที่ 10 นะคะ หลวงปู่ทวดเก่าๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ หน้ากากทองค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ อายุยืนนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ 2517 นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีรายการที่ 12 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เป็นพระขุนแผนค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุดด้านหลัง2ดอกนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 หลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 14 เป็นหลวงพ่อกวยค่ะ หลังหนุมานนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อจาดค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อจาดค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงพ่อเนืองค่ะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญหลวงพ่อเนืองนะคะ 300 บาทนะคะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งหมายเลข EP 359 ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงค่ะ 2514 ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ เก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ วัดหนองโพนะคะ 300 บาทนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ รายการที่ 23 นะคะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 24 ค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 25 นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่ 26 ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เบอร์ติดต่อพูดคุยเจรจากับน้องนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ 0876262939 ค่ะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ปิดด่วนแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 28 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 28 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 29 นะคะ ถัดไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมค่ะ 2532 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 เป็นพระขุนแผนค่ะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 31 ค่ะ EP นี้มีทั้งหมด 31 รายการด้วยกันนะคะ มี 2 ราคานะคะ รายการที่ 1 ถึง 4 รายการละ 400 บาทค่ะ รายการที่ 5 ถึงรายการที่ 31 รายการละ 300 บาทนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 356 นะคะ แจ้งหมายเลข EP ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาด EP ไม่ผิดพลาดรายการนะพี่นะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วค่ะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ 0876262939 ค่ะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ